สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำหลักการในการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์ให้เหมาะสมกับงานที่เราใช้ แล้วก็ให้คุ้มค่ากับเงินที่เราได้จ่ายลงไปได้มากที่สุดนะครับ โปรเจคเตอร์ที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า โมเดลนะครับ โมเดลแรกจะเป็น อี บี E ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ X ศูนย์ หก X ห้าสิบเอ็ด W ห้าสิบเอ็ด แล้วก็ F H ห้าสิบสอง มาดูขั้นตอนแรกในการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์กันครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโปรเจคเตอร์ไว้ใช้งาน แบบธรรมดา ฉายรูปภาพ PowerPoint ตัวหนังสือขนาดใหญ่ ขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับ อี บี E ศูนย์ หนึ่ง ของ Epson รุ่นนี้ความสว่างอยู่ที่ สามพันสามร้อย ANSI ลูเมน ความละเอียด เอ็กซ์ จี เอ หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด คอนทราสต์ หนึ่งหมื่นหกพัน ต่อ หนึ่ง ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในการฉายนะครับ ขอแนะนำจอขนาด เจ็ดสิบ นิ้วพอ ภาพคมชัดสุด ถามว่าฉายจอขนาด สองร้อย นิ้วได้ไหม ฉายได้นะครับ แต่ต้องคุมแสงนิดนึง ตัวถัดไปครับจะเป็น X ศูนย์ หก แล้วก็ X ห้าสิบเอ็ด ครับ สองรุ่นนี้จะให้ แสงสว่างมากกว่า E ศูนย์ หนึ่ง ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ สองรุ่นนี้ประสิทธิภาพในการใช้นะครับ สามารถใช้คู่กับจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วลงมา คุณภาพดีที่สุด ตัวถัดมาจะเป็นตัว ดับเบิลยู ห้าสิบเอ็ด รุ่นนี้เหมาะสำหรับใช้งาน นำเสนอพวก Word Excel เป็นหลัก ซึ่งเน้นตัวตัวหนังสือคมๆ มาดูตัวสุดท้ายกันนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่น Smart Series เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือ Epson อี บี ขีด เอฟ เอช ห้าสิบสอง ตัวนี้ความสว่างอยู่ที่ สี่พัน ANSI ลูเมน ความละเอียดระดับ Full เอช ดี นะครับ ภาพคมชัดสุด ประสิทธิภาพในการฉายภาพออกไปนะครับ เต็มที่นะ ภาพชัดสุด ผมให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วครับ ในพื้นที่ที่มีแสงสว่างรบกวน รุ่นนี้สบายมาก เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่รับชมคลิปของผมจบลงไปแล้ว ผมหวังว่าคลิปของผมจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์ไว้ใช้งานครั้งต่อไปนะครับ สุดท้าย อย่าลืมเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจร้าน Projector หนึ่งศูนย์แปด ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ